บทที่ 348 ประกาศสงคราม เมื่อเห็นสายตาที่คาดหวังและเคร่งเครียดแล้ว เย่เย่ก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ปิดบังอีกต่อไปและได้เปิดเผยเรื่องที่เขาได้ทราบมาจากเหยียนลี่หยางให้ช่างกวานจังกับคนอื่นๆฟัง ท่านเจ้าเมืองช่างหลักแหลมยิ่งนักจริงๆแล้วข้าได้ทราบข่าววงในมาจากสำนักแก้วหลากสี เมื่อช่างกวานจังกับคนอื่นๆได้ยินที่เย่เย่พูด ใบหน้าของพวกเขาก็ได้พลันมีสีหน้ากังวลขึ้นมาทันที พวกเขานั้นไม่ได้ถามที่มาของข่าวแต่ก็ฟังอย่างตั้งใจและมีความสนใจอย่างสุดๆในดวงตาของเขา จากข่าวที่ข้าได้รับมานักฆ่าที่เข้าไปในสำนักหลากสีเพื่อสังหารเว่ยเหยียนนั้นไม่ใช่ระดับสูงสุดราชันเทพ แต่เป็นยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเทพของจริง หรือพูดอีกอย่างคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเว่ยเหยียนนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่พวกเราคาดเอาไว้เสียอีก และสำนักแก้วหลากสีนั้นก็ได้จงใจปิดบังข่าวนี้ก็เพื่อทำให้พวกเราประมาทศัตรู เย่เย่นั้นไม่ได้บอกทั้งหมดและแบ่งปันข้อมูลแต่เฉพาะในส่วนที่สำคัญกับช่างกวานจางและคนอื่นๆเท่านั้นอย่างที่คิดเอาไว้ ทั้งขางกวานจังกับคนอื่นๆนั้นต่างก็พากันตกใจ เมื่อได้ยินเรื่องที่เขาเล่าและมีแววตาตกตะลึงปรากฏในดวงตาของพวกเขามือสังหารอยู่ในระดับจักรพรรดิเทพ นี่มันจะเหนือความคาดหมายเกินไปแล้ว ถึงแม้ว่าเว่ยเหยียนนั้นจะเคยสู้กับยอดฝีมือจักรพรรดิเทพมาก่อน แต่ทว่าการต่อสู้กับการสังหารนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ใบหน้าของหลิวซื่อหมิงกับพรรคพวกนั้นต่างก็หน้าถอดสี ราวกับว่าพวกเขาถูกทำให้หมดกำลังใจด้วยข่าวของเย่เย่แม้แต่ช่างกวานจังเองก็ยังมีความขมขื่นลึกๆอยู่ในดวงตาของเขาเมื่อเขารับรู้ได้ว่าเย่เย่นั้นไม่ได้หลอกเขา ภายใต้แรงกดดันที่แข็งแกร่งของเว่ยเหยียน ช่างกวานจังก็ได้ยอมรับว่าเมืองโม่ใช่ของพวกเขานั้นไม่มีความสามารถมากพอที่จะต่อต้านเว่ยเหยียนได้เลยเย่เย่นั้นไม่ได้คิดที่จะพูดปลอบคนเหล่านี้ จึงได้พูดกับช่างกวานจ้งต่อทันที ท่านเจ้าเมืองจากความจริงที่ว่าสำนักแก้วหลากสีนั้นได้จงใจปิดบังข่าวนี้นั้น จะเห็นได้ว่าจุดประสงค์ของพวกเขานั้นไม่ใช่เพื่อทำให้เมืองโม่ให้ตกใจ แต่เหมือนกับตั้งใจที่จะกวาดล้างเมืองโม่ให้ทีเผลอมากกว่า และด้วยเหตุนี้ทำไมพวกเราถึงไม่ฉวยโอกาสนี้ขจัดภัยจากเมืองหลิวเยว่ก่อนที่สำนักแก้วหลากสีจะมาโจมตีเสียล่ะ อัญญประกาศคู่ และแรงกดดันที่มาจากเว่ยเหยียนนั้นก็มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะส่งผลกระทบต่อกำลังใจของเมืองไม่ให้อย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนั้นต่อให้พวกเราไม่รอให้เว่ยเหยียนมาถล่มก็จะมีการก่อกบฏเกิดขึ้นในเมืองโม่ให้ขึ้นมาแล้วจากนั้นเมืองโม่ใช่ของพวกเราก็จะต้องแพ้อย่างขายขี้หน้าเพื่อแผนการในวันนี้แล้วพวกเราจะใช้เมืองหลิวเยว่เป็นตัวช่วยเพิ่มกำลังใจของเมืองไม่ไห่เท่าหากพวกเราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่คาดไม่ถึงจากเมืองหลิวเยว่มาได้บางทีพวกเราก็อาจจะมีหนทางที่จะใช้ต่อกรกับเว่ยเหยียนก็เป็นได้ เย่เย่ก็ได้ค่อยๆอธิบายเหตุผลต่อหน้าของช่างกวานจางและคนอื่นๆซึ่งได้ทำให้สีหน้าของทุกคนนั้นแจ่มชัดมากขึ้นเรื่องเพียงแต่ว่าข้อเสนอของเย่เย่นั้นมันเสี่ยงเกินไปจริงๆถ้าเกิดก้าวเดินผิดพลั้งไปก็จะส่งผลต่อการล่มสลายของเมืองไม่ให้เร็วขึ้นไปอีกช่างกวานจังกับคนอื่นๆจึงยังไม่สามารถตัดสินใจได้อยู่สักพักหนึ่งจงเจิ้งหมิงที่อยู่อีกฟากเมื่อเห็นเช่นนี้ก็ได้อาศัยโอกาสเดินมาหา ช่างกวานจ้งแล้วกล่าวท่านเจ้าเมืองช่างกวานข้าคิดว่าที่ท่านรองเจ้าเมืองพูดมาก็ถูกต้องอยู่ในเมื่อเมืองเสียหยางของเราได้ตัดสินใจที่จะร่วมเป็นร่วมตายกับเมืองโม่ไห่แล้วพวกเราก็ได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดแล้วในเมื่อสำนักแก้วหลากสีนั้นปฏิเสธที่จะให้โอกาสพวกเรารอดแล้วพวกเราก็จำต้องหาทางรอดด้วยตัวเองเท่าหากเมืองของพวกเราทั้งสองเมืองยังไม่หมดเรี่ยวแรงข้าก็เชื่อว่าหลังจากที่พวกเรายึดครองเมืองหลิวเยว่มาได้แล้วพวกเราจะต้องพบหนทางจัดการกับสำนักแก้วหลากสีอย่างแน่นอน จงเจิ้งหมิงนั้นอยากที่จะไปที่เมืองหลิวเยว่อยู่นานแล้วเพื่อที่จะไปกำจัดคนทรยศของเมืองเสียหยางแต่หากไร้การช่วยเหลือจากเมืองโม่ไห่แล้วแผนการของเขานั้นก็เป็นไปไม่ได้เลย ในเวลานี้เย่เย่นั้นได้เสนอแผนการรบกับเมืองหลิวเยว่ขึ้นมาพอดีและยังมีเหตุผลอีกด้วย จงเจิ้งหมิงจึงย่อมไม่พลาดโอกาสนี้และถือโอกาสเดินมาหาช่างกวันจางเพื่อช่วยพูดให้เย่เย่เมื่อเห็นสองยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองโม่ไห่นอกจากตัวเขา เห็นด้วยที่จะสู้กับเมืองหลิวเยว่แล้ว สุดท้ายท่าทีของช่างกวันจังก็ได้เปลี่ยนไป หลังจากที่ลังเลอยู่สักพักเลือดในการของช่างกวานจังก็ได้พลุกพล่านขึ้นมา ก็ได้ออกไปสู้จะดีกว่าแทนที่จะมัวนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ หวังว่าศึกนี้จะไม่ใช่แค่เพียงเพิ่มกำลังใจให้กับเมืองโม่ใช่ของเราแต่ยังซื้อเวลาให้กับพวกเราด้วย ในเวลานี้ข้าจอแต่งตั้งให้รองเจ้าเมืองเย่เย่เป็นผู้บัญชาการรบของเมืองโม่ไห่เข้าสู้กับเมืองหลิวเยว่พลรบทุกคนในเมืองโม่ไห่นอกจากข้าจะถูกส่งออกไปเพื่อไปจัดการเมืองหลิวเยว่ให้ราบในคราเดียว หลังจากที่ช่างกวานจังได้ตัดสินใจแล้ว ตัวเขาก็ได้ออกคำสั่งกับทุกคนทันที ซึ่งในขณะที่กำลังจัดเตรียมยอดฝีมือให้ไปติดตามเย่เย่ไปสู้กับเมืองหลิวเยว่ยู่นั้น ตัวเขาก็ได้สั่งการหน่วยขนส่งเสบียงในเมืองโม่ไห่เตรียมพร้อม เพื่อที่จะได้มาขนส่งข้าวของสำหรับฝึกวิชาในเมืองหลิวเยว่ได้ทุกเมื่อเพื่อเพิ่มพูนทรัพยากรของเมืองโม่ไห่และทำทุกสิ่งเท่าที่จะทำได้เพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของเมืองโม่ไห่ส่วนตัวของช่างกวานจังเองนั้น ก็ได้ตัดสินใจที่จะอยู่ป้องกันเมืองโม่ไห่ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันกับจงเทียนหลิน ตัวเขาอาสาที่จะดูแลอาคมเพื่อป้องกันเมืองโม่ไห่ น้อมรับคำสั่งของท่านเจ้าเมือง หลังจากที่รับคำสั่งมาจากตัวของช่างกวานจัง ไม่ว่าหลิวซื่อหมิงกับคนอื่นๆ จะมีท่าทีเช่นไรพวกเขาก็ได้รีบตั้งสติและตัดสินใจที่จะตาม เย่เย่ไปที่เมืองหลิวเยว่เพื่อกำจัดอูหยวนชิวกับพรรคพวกให้สิ้นซาก เช่นเดียวกันกับเหล่ายอดฝีมือของเมืองโม่ไห่หลังจากที่ได้รับคำสั่งมา ก็ไม่มีที่ว่างให้พวกเขาได้คิดอะไรอย่างอื่นอีกนอกจากเรื่องของศึกที่กำลัง จะมาถึงทั่วทั้งเมืองโม่ไห่ก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มกำลังภายใต้คำสั่งของช่างกอวานจังแล้วข่าวของเมืองโม่ให้ได้ประกาศที่จะทำสงครามกับเมืองหลิวเยว่ก็ได้แพร่ออกไปทั่วทั้งย่านริมชายฝั่งทะเล ราวกับหินก้อนเดียวสร้างคลื่นน้ำได้เป็นพันชั้นทำให้ทั่วทั้งย่านริมชายฝั่งทะเลเกิดความโกลาหลขึ้นมาต่างไปจากเมืองโม่ไห่ที่มีกำลังใจเต็มเปี่ยม เมืองอื่นๆนั้นต่างก็พากันกลั้นหายใจและเตรียมตัวเฝ้าดู และหลังจากที่ได้รับทราบข่าวหลิวเยว่เองก็ได้เริ่มเตรียมตัวทำสงครามและไม่ได้กลัวเมืองโม่ไห่เลยแม้แต่น้อยถ้าหากว่าเป็นอย่างในอดีต เมืองหลิวเยวนั้นคงไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเมืองโม่ไห่เลยแม้แต่น้อย แต่หลังจากที่ส่งคนไปติดต่อกับสำนักแก้วหลักสีและยังได้ยอดฝีมืออย่างพวกหลีงอหูหยวนมาร่วมเพิ่มอีกอูหยวนชิวก็ไม่เห็นเมืองโม่ไห่อยู่ในสายตาอีกต่อไปในตอนแรกที่พวกเขาได้รับทราบว่าเมืองโม่ไห่นั้นได้ประกาศที่จะทำสงครามกับพวกเขา เมืองหลิวเยว่ก็ได้ประกาศออกไปว่าพวกเขานั้นจะกำจัดยอดฝีมือจากเมืองโม่ไห่ที่มาที่เมืองหลิวเยวให้สิ้นซากแล้วบรรยากาศระหว่างสองเมืองนี้ก็ได้แพร่ออกไปทั่วทั้งย่านริมชายฝั่งทะเล และแม้แต่กองกำลังใหญ่อื่นๆในดินแดนเทียนหนานต่างก็จับตาดูผลสรุปของศึกในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะสำนักแก้วหลากสีก็ได้มาคอยจับตาดูศึกนี้อย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ที่ได้ทราบข่าวว่าเมืองโม่ไห่นั้นประกาศสงครามกับหลิวเยว่นะ ยอดเขาหลิวหลีอันเป็นที่ตั้งของสำนักแก้วหลากสีนั้น และที่ตำหนักที่เว่ยเหยียนพักอยู่นั้นถูกจัดอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามของสำนักแก้วหลากสี และมีเพียงศิษย์ระดับอาวุโสของสำนักแก้วหลากสีถึงจะสามารถเข้าไปได้ หลังจากที่เจ้าเมืองสำนักแก้วหลากสี ซูเทียนอวได้ทราบข่าวมาจากย่านริมชายฝั่งทะเล ไม่นานนักตัวเขาก็ได้เดินมาที่ตำหนักที่เว่ยเหยียนพักอาศัยอยู่ และหลังจากที่ได้อธิบายสถานการณ์ให้เว่ยเหยียนฟังแล้วตัวเขาก็ได้บอกให้เว่ยเหยียนนั้นนำคนไปที่เมืองหลิวเยวในฐานะของเขาทีแต่ทว่าตัวเขาก็ไม่คิดว่าชายหนุ่มผู้ที่มาจากเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนคนนี้จะปฏิเสธคำขอของเขาและยังสงสัยในความสำคัญของเมืองหลิวเยว่อีกด้วย ท่านเจ้าสำนักซูเมืองหลิวเยว่นั้นเป็นแค่เมืองเล็กๆต่อให้เมืองโม่ไห่นั้นยึดครองไปก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรกับสมาคมแก้วหลากสีอยู่แล้วทำไมท่านจะต้องไปร้อนรนด้วยเล่า เว่ยเหยียนที่ดูเหมือนผู้ชายอายุ30ต้นๆนั้นแต่แท้จริงแล้วอายุของเขาจริงๆนั้นก็น่าจะใกล้100ปีเข้าไปทุกทีแล้วแต่ถึงอย่างนั้นในสายตาของซูเทียนอวีที่อยู่ในระดับสูงสุดของจักรพรรดิเทพนั้นเวยเหยียนนั้นก็ยังเป็นแค่คนหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเขามากนักถึงแม้ว่าวรยุทธ์ของซูเทียนอนั้นจะเหนือกว่าเว่ยเหยียนมากแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเว่ยเหยียนแล้วตัวเขาก็ไม่ได้ทำตัวให้สมกับเป็นผู้นำเลยเพราะไม่ใช่แค่เว่ยเหยียนนั้นเป็นลูกศิษย์ของเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นเพราะเว่ยเหยียนนั้นเป็นถึงอัจฉริยะที่มี ความสามารถไร้ขีดจำกัดอีกด้วยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ตัวเขาจะบรรลุขึ้นเป็นระดับสูงสุดจักรพรรดิเทพเมื่อไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วต่อให้เว่ยเหยียนนั้นยังอยู่แค่ในระดับสูงสุดราชันเทพแค่ความแข็งแกร่งของเขาก็ทัดเทียมกับจักรพรรดิเทพในสำนักแก้วหลากสีแล้ว ซูเทียนอจึงได้ไม่กล้าที่จะทำให้เว่ยเหยียนนั้นไม่พอใจเพราะเรื่องหน้าของเขาดังนั้นตอนนาทีเผชิญหน้ากับเขาจึงมาด้วยท่าทีที่เท่าเทียมกันหลังจากที่ได้ยินคำถามของเว่ยเหยียนแล้วซูเทียนอวก็หาได้มีความไม่พอใจปรากฏบนใบหน้าไม่แต่กลับอธิบายเว่ยเหยียนด้วยรอยยิ้มถึงแม้ว่าเมืองหลิวเยวนั้นจะไม่มีอะไรเลยแต่พวกเขาก็ได้ประกาศตัวยอมสวามิภักดิ์แก่สำนักแก้วหลากสีแล้วถ้าหากสำนักแก้วหลากสีละเลยไม่สนใจแล้วมันก็จะทำให้ขุมกำลังอื่นๆนั้นเย็นชากับพวกเราไปด้วยแต่ทว่าเว่ยเหยียนนั้นก็ยังไม่ตกลงที่จะไปที่ย่านริมชายฝั่งทะเลเพียงเพราะเหตุผลที่ซูเทียนอให้แต่ก็ได้ส่ายหัวให้และกล่าวเบาๆกับซูเทียนอ ท่านเจ้าสำนักซูข้าว่ามุมมองของท่านนั้นมีปัญหาแล้วล่ะสิ่งที่สำคัญบนโลกใบนี้มีเพียงกำลังของตัวเองเท่านั้นถ้าหากว่าใช้เรี่ยวแรงมากเกินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วสำนักแก้วหลากสีก็ย่อมที่จะไม่มีทางเติบโตแน่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะไปสู้กับสำนักต่างไปที่กำลังจะเข้ายึดครองทั่วทั้งดินแดนเทียนหนานเลยเมื่อเห็นสีหน้าที่ดูหมิ่นบนหน้าของเว่ยเหยียนแล้วซูเทียนอวก็ได้มีความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาในใจของเขาเพราะว่าเบื้องหลังของสำนักแก้วหลากสีของพวกเขานั้นต่างไปจากเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนอย่างมากและวิธีคิดแก้ไขปัญหาก็ยังต่างมากอีกแล้ว จึงได้มีบางสิ่งบางอย่างที่ศิษย์เขาไทยยวนไม่ใส่ใจแต่สำนักแก้วหลากสีนั้นใส่ใจอยู่ด้วยว่าเหยียนก็ได้บอกข้ออ้างออกมาอย่างขอไปทีโดยปราศจากการไตร่ตรองถึงสถานการณ์ของสำนักแก้วหลากสีเลยแม้แต่น้อยแน่นอนว่าตัวเขานั้นไม่เห็นเจ้าสำนักแก้วหลากสีนั้นอยู่ในสายตาของเขาเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าในเวลานี้สำนักแก้วหลากสีก็สามารถรับมือกับสำนักต่างไฟโดยอาศัยเขาไทยยวนช่วยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นดังนั้นซูเทียนอจึงได้ไม่กล้าที่จะแสดงความไม่พอใจออกมาและยังคงมีสีหน้าที่ใจเย็นบนใบหน้าของเขา ที่ท่านว่าเหยียนกล่าวก็ถูกแล้วแต่ทว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของดินแดนเทียนหนานนั้นละเอียดอ่อนนักพวกเราจำเป็นที่จะต้องจัดการกับปัญหารอบด้านซึ่งการที่ท่านถูกส่งให้มาที่สำนักแก้วหลากสีของพวกเรานั้นข้าเชื่อว่าท่านเองก็น่าจะเข้าใจในสถานการณ์ในปัจจุบันของสำนักแก้วหลากสีชูเทียนอวนั้นรู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าเว่ยเหยียนนั้นไม่พอใจที่มาขัดจังหวะฝึกวิชาของเขาด้วยเรื่องเล็กน้อยเพียงแค่นี้ ดังนั้นจะต้องมีเหตุผลที่เพียงพอหรือไม่ก็ดึงดูดใจให้เขาอยากออกไป แต่ทว่าในครั้งก่อนเพราะว่ามียอดฝีมือจากสมาคมบัวโลหิตได้ลอบเข้ามาในสำนักแก้วหลากสีเพื่อลอบสังหารเว่ยเหยียนนั้น ซูเทียนอวก็ได้จ่ายเงินค่าชดใช้ไปเป็นเงินจำนวนมากเพื่อเป็นการขอโทษเว่ยเหยียน และในเวลานี้ตัวเขานั้นไม่สามารถที่จะหาของมาให้มากกว่านี้แล้ว ตอนนี้จึงทำได้แค่ค่อยๆเกลี้ยกล่อม เว่ยเหยียนอย่างช้าๆซึ่งจริงแล้ว เท่าหากไม่ใช่เพราะความละโมบของสำนักต่างไฟแล้วซูเทียนอ จึงได้ส่งยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเทพไปที่เมืองหลิวเยว่ด้วยเพื่อที่จะได้แก้ปัญหานี้ไปแล้ว แต่ทว่าเพราะเหล่ายอดฝีมือจักรพรรดิเทพนั้นมักตกเป็นที่จับตาดูของสำนักต่างไฟอยู่นั้น จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะส่งยอดฝีมือออกไปเป็นจำนวนมากจนกลายเป็นเป้าสายตาของสำนักแก้วหลากสีได้ ตัวเขาจึงทำได้แค่ฝากความหวังเอาไว้กับเว่ยเหยียนเพราะว่าเว่ยเหยียนนั้นมีฐานะเป็นถึงลูกศิษย์ของเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนแล้วทำให้สำนักต่างไฟนั้นใจไม่สู้พอที่จะเผชิญหน้ากับเขาได้ ขอเพียงเว่ยเหยียนยอมลงมือเองแล้ว ซูเทียนอก็ได้เชื่อว่าสำนักต่างไฟนั้นคงไม่กล้าที่จะส่งคนมาฆ่าเขาแน่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสำนักต่างไฟนั้นเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหลังจากที่รู้ว่าเว่ยเหยียนมาที่ดินแดนเทียนหนาน บทที่ 349 เขาเหยียนเปยอ ซูเทียนอวนั้นตั้งใจที่จะใช้ประโยชน์จากเว่ยเหยียนให้ถึงขีดสุด ตัวเขาจึงได้ยอมเสียเวลาอย่างมากเพื่อพูดคุยกับเว่ยเหยียนแทนที่จะให้ยอดฝีมือของสำนักแก้วหลากสีต้องไปเสี่ยงภายใต้การเกลี้ยกล่อมของซูเทียนอวีเว่ยเหยียนผู้เย่อหยิ่งนั้นก็ได้ค่อยๆมีท่าทีที่โอนอ่อนลงมานิดหน่อย ถึงแม้ว่าตัวเขาจะยังไม่เห็นด้วยที่จะไปที่เมืองหลิวเยว่แต่ทว่าเว่ยเหยียนก็ได้ตกลงว่าให้เหล่าศิษย์ของสำนักแก้วหลากสีไปที่เมืองหลิวเยว่ก่อนเพื่อประกาศคำเตือนในวันที่ทำสงครามกันเท่าหากเมืองโม่ให้นั้นยังจะดึงดันที่จะโจมตีเมืองหลิวเยว่โดยที่ไม่สนใจในคำเตือนแล้วล่ะก็ จะถือว่าเป็นการท้าทายต่ออำนาจของสำนักแก้วหลากสีเมื่อถึงเวลานั้นเว่ยเหยียนก็จะบุกไปที่เมืองโม่ไห่แล้วถล่มให้ราบนี่คือข้อสรุปหลังจากที่ทั้งสองคนได้หารือกัน ซึ่งไม่ว่าซูเทียนออนั้นจะพอใจหรือไม่แต่เว่ยเหยียนก็ได้บอกว่าจะไม่หารือต่อแล้วในขณะที่สำนักแก้วหลากสีนั้นเพิ่งจะตัดสินใจได้เรื่องขอองค์การจัดการกับการประกาศสงครามของเมืองโม่ให้ได้นั้น ตระกูลเหยียนซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ในดินแดนเทียนหนานนั้น ก็ได้ทำการต้อนรับนายน้อยกันอย่างเงียบๆแต่ทำเอาตื่นเต้นไปทั่วทั้งตระกูลเหยียนนอกจากเหล่าผู้อาวุโสกับรุ่นเยาว์ของตระกูลที่ไม่รู้เรื่องนี้แล้ว เหล่าผู้นำระดับสูงของตระกูลเหยียนก็ได้มารวมตัวกันที่ทางออกของหุบเขาถงเฟิงอันเป็นพื้นที่ต้องห้ามของตระกูลเหยียนและเฝ้ารอคนที่เขาไปข้างในกลับออกมาเป็นเหยียนเสียโอนที่กลับมาที่บ้านสกุลเหยียนจากวังสมบัติที่หุบเขาหลิวขวานเป็นการเฉพาะกิจนั้น ก็ได้มองไปที่หุบเขาถงเฟิงด้วยความกระวนกระวายและดวงตาก็เต็มไปด้วยความกังวล เพราะในเวลานี้ที่เข้าไปในหุบเขาถงเฟิงนั้นไม่ใช่คนที่อยากตายที่ไหน แต่เป็นเหยียนสี่หยางที่ตามเหยียนเสียโอนกลับมาที่บ้านสกุลเหยียนซึ่งกลายเป็นว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนจู่ๆเหยียนลี่หยางก็ได้มาปรากฏตัวตรงหน้าของเหยียนเสียอวิน เพื่อมาขอให้พาไปที่เขาเหยียนเปยอซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านสกุลเหยียน แน่นอนว่าเหยียนเสียโอนนั้นดีใจอย่างสุดๆ จึงได้พาเหยียนลี่หยางกลับบ้านสกุลเหยียนโดยไม่ถามถึงเหตุผลเลยแม้แต่น้อย และได้มาปรากฏตัวต่อหน้าเหล่าผู้นำระดับสูงของตระกูลเหยียนอีกคนเหยียนเสียโอนนั้นคิดว่าเหยียนลี่หยางนั้นคงจะคิดได้และพร้อมที่จะกลับมาที่เขาเหยียนเปยอเพื่อกลับมาทำงานเพื่อตระกูลเหยียน เมื่อเห็นเหยียนลี่หยางกลับมาเหล่าผู้นำระดับสูงของตระกูลเหยียนนั้นต่างก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เหยียนเจิ้งตงผู้นำตระกูลเหยียนนั้นก็ได้คิดที่จะไปเกลี้ยกล่อมเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลเหยียนด้วยตัวเองเพื่อให้พวกเขายกโทษให้กับความผิดพลาดของเหยียนลี่หยางเมืองเขากลับมาที่ตระกูลเหยียนและกลับเป็นสมาชิกของตระกูลเหยียนอีกครั้งแต่ทว่าท่าทีของเหยียนลี่หยางนั้นกลับเหนือความคาดหวังของทุกคนเพราะว่าเขานั้นมาเพื่อขอพบกับผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลเหยียนผู้อาวุโสเปยอซานและไปขอร้องต่อหน้าของผู้อาวุโสเปยอชานเพื่อขอให้เขาไปที่สำนักแก้วหลากสีเพื่อซื้อเวลาให้กับเมืองไม่หายจนกระทั่งในเวลานี้ทุกคนก็ได้เข้าใจถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเหยียนสี่หอยังถึงได้กลับมาที่ตระกูลเหยียนเหยียนเสียอวินเหยียนเจิ้งตงกับคนอื่นๆนั้นต่างก็มีสีหน้าตกใจด้วยความกลัวว่าผู้อาวุโสเปยอซานจะฆ่าเหยียนลี่หยางตายคาที่ด้วยความโกรธเสียก่อนเพราะหลังจากที่เหยียนลี่หยางออกจากตระกูลเหยียนไปอย่างเงียบๆนั้นผู้อาวุโสเปยอซานที่คาดหวังกับตัวเขาไว้มากที่สุดนั้นก็ได้ให้กำจัดชื่อของเหยียนลี่หยางออกจากตระกูลเหยียนแต่ไม่คาดคิดว่าตัวเขานั้นจะกลับมาทำให้ผู้อาวุโสเปยอซานนั้นต้องผิดหวังอีกหน เจ้าคือคนที่คิดอยากจะออกจากตระกูลเหยียนเมื่อตอนนั้นแล้วตอนนี้เจ้ายังจะมีหน้ากลับมาขอร้องข้าอีกอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสเปยอซานมีสีหน้าที่ใจเย็นและดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างเหยียนลี่หยางกับเมืองโม่ไห่เลยแม้แต่น้อยแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เหยียนลี่หยางกลับมาที่บ้านสกุลเหยียนในรอบหลายปีไม่ได้มีความรู้สึกหวั่นไหวในสายตาของผู้อาวุโสเปยอซานเลยแม้แต่น้อยและดูเหมือนจะเห็นเหยียนลี่หยางเหมือนกับเป็นคนนอก เมื่อก่อนท่านได้แอบฝึกฝนข้าให้กลายเป็นยอดฝีมือก็ไม่ใช่เหตุผลอื่นใดนอกจากต้องการให้ข้าเป็นไพ่ตายของตระกูลเหยียนแต่ข้าจะลืมอดีตและยอมที่จะรับใช้ตระกูลเหยียนอีกครั้งก็ได้เพียงแต่ท่านจะต้องยอมทำตามเงื่อนไขที่ข้าเสนอไปเมื่อสักครู่ เหยียนลี่หยางนั้นไม่ได้อธิบายออกไปว่าทำไมตัวเขาถึงได้เสนอเช่นนี้ในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสเปยอซานผู้ที่อยู่ในระดับสูงสุดของจักรพรรดิเทพอยู่นั้นสีหน้าของเขาก็สงบนิ่งอยู่ตลอดแต่พอนึกถึงบางอย่างในอดีตได้คิ้วของเขาก็ได้ขมวดแน่นราวกับว่าไม่อยากที่จะนึกถึงมันอีกนอกจากเหยียนเสียอวนเหล่าผู้นำระดับสูงของตระกูลเหยียนนั้นก็ได้เข้าใจว่าอดีตที่เหยียนสี่หยางพูดถึงนั้นหมายถึงอะไร และมีสีหน้าสลดบนใบหน้าของพวกเขาดูเหมือนว่าจะเป็นการยากที่จะเลือกระหว่างผู้อาวุโสเปยอซานกับเหยียนลี่หยางบรรยากาศในนั้นก็ได้ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆและแม้แต่เหยียนเจิ้นตงผู้นำตระกูลเหยียนเองก็ยังไม่มีความกล้ามากพอที่จะพูดต่อหน้าของผู้อาวุโสเปยอซานแต่ทว่าเหยียนลี่หยางนั้นเหมือนจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยและยังจ้องเขมองอไปที่ผู้อาวุโสเปยอซานด้วยสีหน้านิ่งๆและรอคำตอบที่ชัดเจนจากเขา มันเคยเป็นเช่นนั้นจริงในอดีตแต่ในตอนนี้เจ้าคิดว่ามีสิทธิ์อะไรที่จะมาต่อรองตระกูลเหยียนของพวกเรา ไม่ใช่ว่าเจ้าพูดเองเหรอว่าตัวเจ้าไม่ใช่คนของตระกูลเหยียนแล้วหรือต่อให้เจ้าเป็นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครเลยในบรรดารุ่นเยาว์ของตระกูลเหยียนจะมาแทนที่ของเจ้าเสียหน่อยผู้อาวุโสเปยอซานเองก็ไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนในฐานะที่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลเหยียนแล้วตัวเขานั้นจึงได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของตระกูลเป็นหลักโดยไม่สนใจว่าการกระทำของเขานั้นจะถูกต้องหรือไม่นับตั้งแต่ตอนที่เหยียนลี่หยางได้จากไปตระกูลเหยียนก็ได้ทำการ คัดเลือกรุ่นเยาว์ขึ้นมาฝึกใหม่อย่างสุดความสามารถแต่หลังจากที่ผ่านไปหลายปีถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะยังไม่ถึงระดับเดียวกันกับเหยียนซีหยางในเวลานี้แต่ก็ไม่ได้ห่างไกลมากนักดังนั้นในสายตาของผู้อาวุโสเปยอชานแล้วความสำคัญของเหยียนลี่หยางนั้นจึงย่อมไม่สูงเท่ากับเมื่อก่อนแล้วแต่ทว่าเหยียนลี่หยางเองก็รู้ถึงนิสัยของผู้อาวุโสเปยอซานดีหลังจากที่อีกฝ่ายพูดจบเหยียนลี่หยางก็ได้เดินขึ้นหน้ามาแล้วกล่าวกับผู้อาวุโสเปยอซานด้วยเสียงที่ดังก้องและหนักแน่น ถึงแม้ว่าจะมีรุ่นเยาว์มากมายอยู่ในตระกูลเหยียนแต่ข้าเชื่อว่ามีข้าเพียงคนเดียวที่สามารถกลับออกมาจากหุบเขาตงเฟิงอย่างเป็นๆได้ ถ้าหากว่าข้าสามารถพิสูจน์ความแข็งแกร่งของข้าได้ ข้าหวังว่าผู้อาวุโสเปยอซานจะไปที่สำนักแก้วหลากสีทันทีเพื่อยับยั้งเวยเหยียน ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาเหยียนเสียอวนกับคนอื่นๆต่างก็ตกใจแม้แต่ผู้อาวุโสเปยอซานที่สีหน้านิ่งมาตลอดก็ยังต้องขยับหลังจากที่ได้ยินคำพูดที่มุ่งมั่นของเหยียนลี่หยาง ไม่ได้นะลี่หยางหุบเขาถงเฟิงเป็นสถานที่ต้องห้ามของตระกูลเหยียน ไม่มีใครที่ไม่ใช่ระดับจักรพรรดิเทพรอดกลับออกมาได้อย่างเป็นๆเลยนะ อัญญประกาศคู่ ใช่ใช่ลี่หยางเจ้าไตร่ตรองดูใหม่อีกหนเถอะ เจ้าสัตว์อสูรเพลิงสิ้นไม่ใช่อะไรที่เจ้าจะจัดการได้ง่ายๆนะ เจ้ารีบขอขมาท่านผู้อาวุโสเถอะ สัตว์อสูรเพลิงสิ้นนั้นเป็นสัตว์อสูรโบราณ มีเพียงผู้อาวุโสของตระกูลเหยียนเพียงไม่กี่คนที่เผชิญหน้ากับมันได้ ลี่หยางเจ้าจะบ้าไปแล้วเหรอ เหล่าผู้นำระดับสูงของตระกูลเหยียนนั้นต่างก็พากันเตือนเหยียนลี่หยางทีละคนและหวังให้เหยียนลี่หยางถอนคำพูดที่เขาเพิ่งพูดเมื่อสักครู่โดยเฉพาะเหยียนเสียอนกับเหยียนเจิ้นตงที่ต่างก็กลัวว่าผู้อาวุโสเปยอซานนั้นจะรับข้อเสนอของเหยียนลี่หยางด้วยความโกรธและปล่อยให้เหยียนลี่หยางถูกฝังอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามของหุบเขาถงเฟิงแต่ทว่าเหยียนสี่หยางนั้นก็ไม่ฟังคำเกลี้ยกล่อมของเหล่าผู้นำระดับสูงของตระกูลเหยียนเลยและยังคงจ้องเขมองอไปที่ผู้อาวุโสเปยอ ซานอย่างใจเย็นราวกับว่าตัวเขานั้นไม่กลัวสัตว์อสูรเพลิงสิ้นในหุบเขาถงเฟิงเลยแม้แต่น้อยเมื่อเห็นเช่นนี้ผู้อาวุโสเปยอซานก็ดูเหมือนจะทำความเข้าใจกับเหยียนลี่หยางเสียใหม่และดวงตาของเขาก็ได้เกิดความลังเลขึ้นมาแต่ทว่าสุดท้ายตัวเขาเองก็ได้ถูกกระตุ้นด้วยจิตวิญญาณต่อสู้ของเหยียนลี่หยางจึงได้เงยหน้าขึ้นมาแล้วตอบกลับเหยียนลี่หยางอย่างชัดเจนได้ แล้วการเดิมพันระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการผู้อาวุโสเปยอชานนั้นไม่แม้แต่จะถามว่าเหยียนลี่หยางนั้นปกป้องเมืองโม่ให้ไปทำไมและคิดที่จะเดิมพันกับความสามารถที่แท้จริงของเหยียนลี่หยางด้วยทั้งตระกูลเหยียนถ้าหากว่าเหยียนลี่หยางออกมาจากหุบเขาถงเฟิงอย่างเป็นๆและพิสูจน์ได้ว่าตัวเขานั้นมีพลังเทียบเคียงกับระดับจักรพรรดิเทพได้จริงๆแล้วทำไมตระกูลเหยียนจะสร้างข้อยกเว้นให้เขาไม่ได้ อย่างไรเสียตระกูลเหยียนนั้นก็เป็นถึงตระกูลอันดับหนึ่งในดินแดนเทียนหนานแม้แต่สานักแก้วหลากสีก็ยังต้องไว้หน้ายิ่งไปกว่านั้นคำขอของเหยียนลี่หยางก็แค่กักขังเวยเหยียนเอาไว้ไม่ใช่ให้ตระกูลเหยียนไปเป็นศัตรูกับสำนักแก้วหลากสีทำให้ผู้อาวุโสเปยอซานนั้นไม่กลัวที่จะรับความเสี่ยงนี้อีก เหยียนเสียอวินเหยียนเงินตงและคนอื่นๆเองก็ไม่ได้กลัวที่จะเป็นศัตรูของสำนักแก้วหลากสี เพียงแต่พวกเขานั้นไม่คิดว่าเหยียนลี่หยางนั้นจะมีความสามารถมากพอที่จะรอดออกมาจากหุบเขาถงเฟิงได้แต่ทว่าในเวลานี้เหยียนลี่หยางกับผู้อาวุโสเปยอซานก็ได้ตกลงเดิมพันกันไปแล้วไม่ว่าใครจะพูดเช่นไรก็เปล่าประโยชน์และทำได้แค่ตามเหยียนลี่หยางไปที่หุบเขาถงเฟิงสถานที่ต้องห้ามบนภูเขาเหยียนเปยอส่วนผู้อาวุโสตงฟางนั้นยังคงฝึกวิชาอยู่อย่างเงียบๆในห้องพักของ เขาถึงแม้ว่าผู้อาวุโสคนอื่นๆนั้นจะได้ข่าวการมาของเหยียนลี่หยางแต่ก็ไม่มีใครที่โผล่ออกมาหรือรอดูผลขององค์การเดิมพันของเหยียนลี่หยางเลยแม้แต่น้อยในสายตาของพวกเขานั้นมีเพียงเหยียนลี่หยางจะต้องแสดงคุณค่าของเขาให้เห็นว่าคู่ควรที่จะกลับมายังตระกูลเหยียนถึงจะได้รับความสนใจจากพวกเขาแต่ถ้าหากเหยียนลี่หยางไม่กลับมาจากหุบเขาถงเฟิงแล้วพวกเขาก็จะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอารมณ์ของพวกเขาจึงได้สงบนิ่งเหมือนเช่นเคยแต่ทว่าเหยียนเสียอ้วนกับเหยียนเจิ้นตงนั้นคอยเฝ้าดูการเติบโตของเหยียนลี่หยางมาโดยตลอดจึงได้เป็นห่วงเป็นใยเขามากกว่าใครๆหลังจากที่เป็นพยานว่าเหยียนลี่หยางเข้าไปในหุบเขาถงเฟิงแล้วพวกเขาก็ได้รู้สึกเป็นกังวลอยู่ตลอดเวลาและกลัวว่าเหยียนลี่หยางนั้นจะไม่กลับมาปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกแล้วในหุบเขาถงเฟิงที่ทั้งมืดและแคบนั้นทันทีที่เหยียนลี่หยางเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ตัวเขาก็พบกับการโจมตีของสัตว์อสูรเพลิงสิ้นทันทีตูม มีหางยาวๆฟาดลงมาจากกลางอากาศราวกับเสา ลงมายังหัวของเหยียนลี่หยางเกิดลมพัดกรรโชกพัดเอาทั้งทรายและหินในหุบเขากงเพิ่งลอยขึ้นไปบนอากาศทันที เกิดเป็นฝุ่นควันคละคลุ้งบดบังสายตาของเหยียนลี่หยางทันทีแกระงอ แต่ทว่าเหยียนลี่หยางก็ได้ชักเอากระบี่เจ็ดดาราสถานเทพออกมาจากข้างหลังของเขาและป้องกันการโจมตีของสัตว์อสูรเพลิงสิ้นได้อย่างทันท่วงทีเกิดเป็นเสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นมาฟิล เหยียนลี่หยางก็ได้ถอยออกมาอย่างรวดเร็ว แล้วถือกระบี่เจ็ดดาราสถานเทพแล้วพุ่งไปยังทิศทางที่หางพุ่งออกมา ด้วยการช่วยเหลือด้วยแสงที่ริบหรี่ในหุบเขา เหยียนลี่หยางก็พบกับสัตว์อสูรเพลิงสิ้นเจ้าสัตว์อสูรตัวสีดำนี้ดูคล้ายกับสิงโต แต่มีขนาดใหญ่ๆพอๆกับหุบเขาและลูกตาสีเลือดทั้งสองข้างของมันก็เหมือนกับตะเกียงไฟสีแดงขนาดใหญ่ ช่างดูน่ากลัวยิ่งนักแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เหยียนลี่หยางตกใจที่สุดคือเขี้ยวทั้งสองในปากของสัตว์อสูรเพลิงสิ้นนั้นมีขนาดยาวถึง10จิ้งเขี้ยวที่แหลมคมทั้งสองข้างของมันก็ได้ปักลึกลงไปในพื้นในขณะที่สัตว์อสูรเพลิงสิ้นนั้นกำลังนอนอยู่ ราวกับว่าพื้นดินแข็งแข็งนั้นสามารถถูกแทงทะลุได้ราวกับเต้าหู้เมื่ออยู่ต่อหน้าเขี้ยวที่แหลมคมของมัน และหุบเขานี้ก็เหมือนจะสั่นไหวเล็กน้อยถึงแม้ว่าสัตว์อสูรเพลิงสิ้นนั้นจะอาศัยอยู่ได้แค่ในอาคมที่วางเอาไว้ในหุบเขาถงเฟิงทำให้เป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะสามารถทะลุผ่านอาคมนี้และเป็นอิสระได้แต่ความแข็งแกร่งของมันในระดับราชันเทพนั้นก็เหนือความคาดหมายใครก็ตามที่เข้ามาในหุบเขาถงเฟิงนั้นมีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิเทพถึงจะหลุดรอดจากสายตาของมันกลับมาอย่างเป็นๆหากเข้าไปในหุบเขานี้โดยไร้ซึ่งความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพแล้วก็เป็นได้แค่เพียงขี้ของสัตว์อสูรขยับเพียงนิดเดียวก็ได้ตายคาปากของสัตว์อสูรแล้ว นี่น่ะเหรอสัตว์อสูรเพลิงสิ้นในตำนานมีพลังกดดันที่ต่างออกไปจริงๆหลังจากที่เหยียนลี่หยางได้เห็นรูปร่างเต็มๆของสัตว์อสูรเพลิงสิ้นแล้วถึงแม้ใบหน้าของเขาจะเคร่งเครียดแต่ดวงตาของเขากลับปรากฏความมั่นใจที่แรงกล้าออกมาสัตว์อสูรเพลิงสิ้นนี้เดิมทีนั้นถูกจับตัวมาโดยเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลเหยียนแล้วมันก็ได้ถูกผนึกอยู่ในพื้นที่ของตระกูลเหยียนด้วยพลังของจักรพรรดิเทพต่อมามันก็ได้ถูกตระกูลเหยียบเอาไว้ใช้ในการจัดการกับนักโทษเหล่าลูกหลานของตระกูลเหยียนที่ทำผิดร้ายแรงนั้นก็จะต้องกลายเป็นอาหารในปากของเจ้าเพลิงสิ้น ดังนั้นเหล่าลูกหลานของตระกูลเหยียนจึงได้รู้สึกหวาดกลัวจากใจกับเจ้าสัตว์อสูรเพลิงสิ้นนี้เหยียนลี่หยางเองก็ได้เติบโตมากับการฟังตำนานของเจ้าสัตว์อสูรเพลิงสิ้นนี้และเกรงกลัวเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้ไม่น้อยไปกว่าคนในรุ่นของเขาเลยแต่ในเวลานี้เพื่อที่จะแก้วิกฤตของเมืองโม่ไห่แล้วก่อนที่จะกลับมาที่บ้านสกุลเหยียนนั้นตัวเขาก็ได้เตรียมใจที่จะสู้กับเจ้าสัตว์อสูรเพลิงสิ้นเอาไว้แล้ว